ตลาดทะเลไทยเป็นตลาดศูนย์กลางซื้อขายอาหารทะเลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ตลาดแห่งนี้เคยได้รับรางวัลตลาดสดน่าซื้อ จากกระทรวงสาธารณสุขเมื่อปี 2546 เนื่องจากเป็นตลาดที่ดูแลในเรื่องของความสะอาดภายในตลาดได้เป็นอย่างดี ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเลือกซื้ออาหารทะเลสดๆ ทั้งกุ้งหอยปูปลา ส่งตรงจากทะเลในราคาย่อมเยา เปิดให้บริการกันตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของทุกวันค่ะ
มาค่ะพ่อตอนนี้มาดูกุ้งหอยปูปลากันต่อโอ้โห
อันนี้กุ้งเลยเรียกกุ้งมังกร
กุ้งมังกร
กุ้งมังกรนี่ให้ความรู้ลูกเอาไว้คู่กับความอร่อย
ค่ะ
ถ้าสีเขียวอย่างนี้ไม่อร่อยกุ้งมังกรอร่อยต้องหลายๆสี
งั้นไม่ต้องดูอร่อยมันต้องสีอะไรพ่อกี่สีขึ้นไป
มันมีหลายสีมันต้องสีสีมีสีฟ้าสี
อ๋อ เจ็ดสีได้ไหมคะ
อาจจะเรียกจุดเจ็ดสีได้เนี่ย
เจ็ดสีก็เป็นสายลุ้งเลย
สายลุกใช่ถ้าเจ็ดสีอร่อยอันนี้สีเขียวยัง
ใช่ไหม อ๋อยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ใจ
ก็อย่างนั้น แม้กระทั่งปูทะเลนะสีอย่างนี้เขาอย่างนี้ไม่อร่อยถ้าสีฟ้าอร่อยกว่าสีเขียวสีฟ้าเนี่ยตัวมันสีฟ้าไม่ค่อยมีนะ
ค่ะ อืม อืม
โอ้ยนี่อันนี้ปลาใหญ่จริงๆปลาเก๋ากลางสดนี่ปลาเก๋าโอ้ย
นี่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 ดูเลยค่ะ
นี่ ปลาเก๋า เนี่ยเป็นปลาที่
โอ้โห
สมัยก่อนเขาไม่กินกันเขาเรียกปลาตุ๊กแก่เพราะตัวมันลายเหมือนตุ๊กแก่จะกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้การปลาเก๋าเป็นของที่นิยมและราคาแพงถูกไหมพี่นะแพงที่สุดในบรรดาทั้งหมด
ค่ะ นี่
ปลาแบบเชียร์
อันนี้ของโปรดค่ะ
ไข่ปลาริวกิว
สุดยอดเลยชอบมากน่าจะนั่นอยู่แล้ว
อุ้ยนี่ปลาสำลีนี่นะไซส์หมายว่ามีขนาดเลยไซส์ขนาดตัวนี้ขนาดเกือบเท่าไหร่5 ขีดขึ้นไป พ่อชอบมากปลาสำลีเดี๋ยวนี้หากินยากตามร้านพวกสำลีเผาเนี่ยอร่อย
งั้นเดี๋ยวเอาสำลีไปให้แม่เผาแล้วแพงก็ซื้อไข่ปลาริวกิวไปให้แม่ทำ
ถ้าเอาปลาสำลีไปอย่าลืมเอาทิงเจอไปด้วยนะเพราะสำลีกับทิงเจอมันคู่กัน
แกงส้ม อ๋อ โอ้โห
มันต้องรู้อย่างนี้
กิน ถ้าเราเอาไปกินนี่ตายแน่
ไม่รับมุกเลย โอ้ยแต่นี้นะ ก่อนนะปลาไซแดงเนี่ยพ่ออยู่เมืองชนเนี่ยนะก็ไม่กินอ่ะเป็นปลาถูกแต่นี้โล70ก็ไปละ
เราไปเดินดูของแห้งกันดีกว่าค่ะ ว่าที่เนี่ยดีมันอยู่ไม่ไกลกรุงเทพแล้วเราแวะมาได้เวลาเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยนะพ่อเนาะมากันเป็นครอบครัวก็มาซื้อของแห้งอะไรได้เลย
นี่ไง กะปิ ที่ นี่ใช่ไหมหมาใจใช่ไหมของอะไรของคน
ไม่ไกล
ปีของโคนเป็นพวกนี้ครับ
ที่ของโคน กะปิของโคนเอาอย่างนี้เคยเนี่ยอันนี้เหมาะสำหรับไปตำน้ำพริก
ครับ
ไอ้อย่างนี้เหมาะสำหรับแกง
ใช่ครับ
โล200แล้วก็ไม่กุ้งเคยละแค่โลละ150 บาทนะ
กุ้งเคยมันถูกกว่าครับ
เอาตำน้ำพริกอันไหนดี
ก็เป็นกุ้งใหญ่
อันไหนเอากุ้งนี้นะกุ้งใหญ่นะ
กะปิกุ้งใหญ่ โอเคขอบคุณค่ะ
ของโคนเนี่ยก็ดังเรื่องกะปิของโคนที่อยู่ที่มหาชัยเนี่ย สุสาคร เอ้า แล้วยังมีปลาช่อนมาอีกนี่ปลาช่อนปลานาปลาท้องนาป่ะ
เป็นปลาเรียวคิวครับ
โอ้ย กระเพาะปลาเหรอ
ท้องมันนะครับ
ส่วนเนื้อท้อง
เนื้อมันครับ
เนื้อมันทำปลาหวานเอาไม่ใช่เอาปลาฉลามมาทำปลาหวานเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ปลาเรียวเซียวปลาเรียวเซียวเนี่ย อันนี้อร่อยกว่าเนื้อเพราะตรงพุงมันอ่ะ
ใช่ครับเอาไปแกงเทโพแกงข้าวต้มเลย
อ๋อไม่ต้องใช้หัวปลาสละเลย อันนี้อร่อยหัวปลาสละเหรอ
ใช่
โลเท่าไหร่อ่ะ
120 บาท
อร่อย
นี่น่าซื้อเดี๋ยวมาซื้อ
ไปแล้วปลาทูเค็มนี่เราทำเองนะ ครับมา